อ่ะพี่นิวก่อนอื่นขอให้Happy New Year สวัสดีปีใหม่ปี2025นี้หน่อยครับ
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับ Happy New Year ทุกท่านเลยนะครับที่ดูอยู่นะครับขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนปลอดภัยเริ่มต้นปีด้วยรอยยิ้มครับ
เอออ่ะครับมากับโมโนครับโอ้เห็นแล้ว teaser ของพี่นิวมีพี่แบบโอ้ยซุปตาร์ทั้งนั้นเลยเป็นไงบ้างครับร่วมงานกับทางโมโน
ครับ ก็เป็นเรื่องใหม่นะครับสี่เสือแดนสยามนะครับก็มีทั้งพี่บอยปกรณ์พี่เต้ยนะครับมีปั้นจั่นมีพี่เคนภูภูมินะครับก็รวมตัวสี่เสือครับแต่ว่าเราเนี่ยอยู่ตรงไหนเราเป็นตำรวจครับ
อืม อ่า อืม อ๋อ
เราเป็นตำรวจที่ต้องไปไล่ล่าแล้วก็จับสี่เสือคนนั้นครับเขาจะกระจายไปแต่ละภาคเราก็ต้องไปทุกที่เพื่อจับคนร้ายให้ได้ครับ
เออ เออยิงบู๊กันแบบ
แน่นอนครับมันแน่นอนก็เมื่อกี้ได้ดู
สะบั้นแหลก ทีเซอร์
ที่เปิดตัวไปแล้วมีโชว์เปิดตัวไปแล้วก็มีทั้งยิงปืนมีทั้งขี่รถขับมอไซค์แอกชันเนี่ยบอกเลยว่ามันแน่นอนเป็นดราม่าแอกชัน
ตัว เปิดตัว อืม
ที่เป็นสไตล์ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนชื่นชอบแน่นอนครับ
อืมหนักหรือว่ายากยังไงไหมครับ
ก็เรียกว่าน่าจะยากหรือว่าหนักตรงที่เราต้องไป จับทั้ง4เสือนี่แหละเพราะว่าทั้ง 4เสือก็จะมี
อืม
character ที่แตกต่างกันออกไปเราก็ต้องเป็นคนที่ไปทุกที่ไป จับให้ได้ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยของสยามเนี่ยเราไปทุกที่เลยเขาจะกระจายกันตามภาคครับผมก็
อืม อืม เออ
อยู่ที่การเตรียมตัวมากกว่าว่าเราต้องรับมือกับแต่ละคนยังไงครับ
ครับ เอออย่าง teaser หรือว่าตัวอย่างที่เปิดตัววันนี้หลายคนเนี่ยมันบอกว่ามันว้าวมันแบบโหมันอลังการมากเลยพี่นิวเรื่องนี้ยังไงบ้างเอ่ยเรารู้สึกไงบ้างอืมเนาะ
ครับ ก็ดีใจมากครับดีใจมากที่มันเหมือนได้ยกระดับวงการบันเทิงไทยด้วยนะครับผมก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าจะทุกฝ่าย
ได้ อืม อืม
happy แล้วก็ทำให้ซีรีส์ไทยหรือว่าภาพยนตร์ไทยหรือว่าละครไทยก็แล้วแต่เนี่ยได้ไป
อืม ละคร
go inter หรือว่าเทียบชั้นกับระดับต่างชาติได้ทุกคนจะได้มองว่าประเทศไทยก็มีฝีมือแล้วก็เก่งไม่แพ้กันผมว่าเป็น
อืม อย่าง
ความโชคดีของผมด้วยที่ได้เป็นเหมือนส่วนหนึ่งเล็กๆที่ทำให้วงการบันเทิงไทยได้แบบได้ดีขึ้นยกระดับไปมากยิ่งขึ้นครับ
อืม รวมตัวซุปตาร์เลยเรื่องนี้พี่นิวเรายังไงบ้างครับพี่บงพี่บอยพี่โต้งพี่เต้ยโอ้เยอะมากเริ่มจัน
ครับผม ก็ พี่ๆทุกคนเขาเป็นซุปตาร์กันอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกียรติของเราที่เราได้ร่วมงานกับคนเก่งๆแล้วก็คนที่มีฝีมือรวมไปถึงคนที่ทำงานด้วยแล้วสนุกผมว่าทั้ง4คนเนี้ยเป็นคนที่มีฝีมือมากแล้วก็ตั้งตารอคอยแล้วกันที่จะได้ร่วมงานกันกับทุกๆคนครับผม
เออ อืม อืม อืมเดี๋ยวก็ฝากติดตามกันเนาะ
ครับผมก็ฝากด้วยครับสี่เสือแดนสยามครับผมปีหน้ามันแน่นอนครับ
อ่าครับตอนนี้ก็คือพี่นงพี่นิวเชียร์ทีมฟุตบอลกำลังมีแข่งกันอยู่ของเราเชียร์ทีม
ลิเวอร์พูลครับผม
หงส์แดง
หงส์แดงครับทั้งใจครับ
ไม่ ไม่อยากจะพูดว่าจะแบบ ขิงอะไรไหมมาแรงเหลือเกิน
ก็ ไม่ต้องขิงครับเพราะว่าผลงานมันโชว์อยู่แล้วครับว่าปีนี้เราขนาดไหนนะครับผมจริงๆก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มฤดูกาลเราหวังแค่ Top 4นะเราหวัง Top 4เฉยๆเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนโค้ชด้วยอะไรด้วยก็เหมือนเป็นรอยต่อที่แฟนหงส์ก็น่าจะทำใจไว้ประมาณหนึ่งแต่ว่าด้วยผลงานต่างๆนานามันกลับว่ารอยต่อนั้นมันแทบจะเนียนมาก
เออ เนาะ เออ อืม เนาะ
ก็รู้สึกว่า มันทำให้เรากลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็สนุกสนานอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นว่าอยู่ดีๆลุ้น4แชมป์เลยแล้วก็อยู่หัวตารางเรียกว่าที่1ทั้ง2ลีกเลยทั้งพรีเมียร์ลีกเอยหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีก
แล้ว อืม เออ เออ
FA คัพก็เข้ารอบคาราบาวคัพก็เข้ารอบเรียกว่าปีนี้
เป็น
ถ้าได้นะเหมาหมดผมบอกเลยเหมาหมด
โอ้เป็นเขาบอกว่าเป็นทีมที่มาแรงแล้วก็แบบแข็งแกร่งหลายแบบคู่แข่งอ่ะแน่นอนแหละอย่างแมนยูก็แบบว่าเออมัน
แมนยูก็ในช่วงเปลี่ยนถ่ายพอดีในช่วงเปลี่ยนถ่ายของโค้ชนะครับผมแล้วก็แมนซิตี้อยู่ดีก็มีตัวหลักเจ็บ
ตอนนี้มัน เออ เออ
อาร์เซนอลก็เริ่มกลับมาแล้วอาร์เซนอลปีนี้ก็น่ากลัวเชลซีก็น่ากลัวมากถือว่าปีนี้เป็น
อืม
เป็นบอลที่สนุกนะผมว่าพรีเมียร์ลีกมีการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันพอสมควรแมนซิตี้ที่แบบเป็นเต็งแชมป์มาหลายๆปีเนี่ยเริ่มมีอาการบาดเจ็บมาเล่นงานเริ่มมีให้เห็นเรียกว่าจุดอ่อนบางจุดที่แมนซิตี้เกิดขึ้นก็ทำให้หลายๆทีมเนี่ยที่กำลังเคี่ยวเข็ญกันเนี่ย
อืม อืม อืม
น่าจะมีโอกาสมากยิ่งขึ้นในการแย่งแชมป์ปีนี้ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลนำอยู่นะแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าเชลซีอาร์เซนอลก็น่ากลัว
เออ อ๋อ อืมหลายคนมองว่าเออบางทีแบบทีมคู่แข่งของเรามันอ่อนๆไปนะพี่นิวเราไม่อยาก
ไม่อยากใช้คำว่าอ่อนไม่อ่อนหรอกไม่อ่อนหรอกอะไรเงี้ยไม่อ่อนหรอกจริงๆทุกทีมผมว่ามันมีช่วงระยะเวลาไม่กี่แต้มเนี่ยมันตามกันทันถ้าเกิดว่ามีช่วง
จะบอกไปไหม เอาเหรอ โอเค เออ
drop หรือช่วงที่ผิดฟอร์มหรือว่าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตไม่รู้แต่ว่าถามว่าตอนนี้มันได้เปรียบไหมมันก็ได้เปรียบแหละแต่ก็อยากให้ดูกันยาวๆอีกนานครับกว่าจะจบซีซั่น
มะ เออ อืม
มีทั้งหมด38นัดผมว่าลุ้นกันยาวๆแต่หวังว่า
อยาก
ลิเวอร์พูลจะเป็นที่1ครับผม
เอออยากจะส่งกำลังใจหรือฝากบอกอะไรไปทางไหมแบบว่ามันเป็นฟุตบอลมันเป็นลูกกลมๆนะอะไรอย่างเงี้ยพี่นิว
ก็จริงครับลูกกลมๆมันเกิดอะไร จริงๆก็จริงครับว่าลูกกลมๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้แต่ว่าตอนนี้ลูกกลมลูกนั้นก็ค่อนข้างเป็นใจให้ลิเวอร์พูลนะครับผมปีนี้ขอแชมป์แล้วกันนะครับขอ4 แชมป์เลยนะครับ
อะไรเกิดได้ เออ โอเคขอบคุณครับ